ตอนนี้นะครับภาครัฐก็พยายามนะจะฉีดวัคซีนกระจายให้ทั่วถึงทุกพื้นที่นะครับแต่ว่าตอนนี้มีการฉีดวัคซีนณสถานที่แห่งหนึ่ง
เออใช่ค่ะ อะ
เขาบอกว่าเสียวมากนะฮะ
โอ้โฮ ยังไงอะ
ไม่รู้ว่าที่เสียวเนี่ยคนฉีดหรือว่าคนโดนฉีดกันแน่
ยังไงอะโอ้
ไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยครับ นี่แหละฮะโอ้โห
นี่ฉีดใครคะ ฉีดคนหรือฉีดช้างคะ
อ่านี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมไหมยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีครับว่าจากการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดอย่างต่อเนื่องครับในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการทยอยฉีดวัคซีนนะให้พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอท่าตูมเนี่ยน้องเอ๋ยถามว่าช้างมาทำไมอ่า
<chuckles> ยังไงเอ่ย อืม อา
ฉีดให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าตูมเขาเป็นควานช้างไงจ๊ะอ่านี่พื้นที่แห่งนี้ฮะนี่มีการเลี้ยงช้างมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อ๋อ โอ้โฮ <chuckles> ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอท่าตูมครับก็ร่วมกับทางโรงพยาบาลครับจัดทีมแพทย์นะออกฉีดวัคซีนนะที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับทำให้เราได้เห็นนะภาพการฉีดวัคซีนบนหลังช้างแบบนี้อ่าน่าจะเป็นที่แรกและที่เดียวในโลกที่มีการฉีดวัคซีนบนหลังช้าง
อืม
อ่าคือเราอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะคุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องขึ้นไปบนหลังช้างหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะบนหลังช้างนี่คือควานนะฮะขั้นตอนการฉีดวัคซีนฮะเจ้าหน้าที่ฮะจะขึ้นไปยืนรอบนเรือนขึ้นช้าง
อะ ยังไง ค่ะ
อ่าเนี่ยที่มีบันไดขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างบนรอแบบนี้ใช่ไหมฮะช้างก็จะมาต่อแถวเนี่ยนะฮะเว้นระยะห่างนะฮะทางสังคมด้วยนะฮะนี่นี่นี่แล้วก็จะมามาอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมเข็มฮะฉีดเข้าไปฮะนี่ฉีดไปแล้วนะฮะที่แขนซ้ายนะฮะโอ้โหนี่
อา น่ารักเลยทีเดียว เป็นการฉีดที่สูงมาก <chuckles>
ฉีดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการเว้นระยะห่างนะครับในช่วงระหว่างที่รอคิวในการฉีดนะครับแต่ที่บอกแบบนี้ว่าเสียวที่สุดในการฉีดน่าจะเป็นนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะไม่ใช่ควานช้างอย่างแน่นอนนะเพราะว่าควานช้างเนี่ยมีความใกล้ชิด
เออ อา
คราวนี้ฮะตอนฉีดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องระแวงสักนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ
เกร็งนิดหนึ่งเกร็งนิดหนึ่ง
เกรงนิดหนึ่งอ่ะกลัวว่าไอ้ช้างเนี่ยมันจะคุ้นเคยกับเราหรือเปล่าเพราะว่ามันคุ้นเคยกับควานช้างเท่านั้นนะครับแต่ควานช้างก็บอกไม่เป็นไรครับอย่างเงี้ยช้างไม่ทำอันตรายอย่างแน่นอนฮะอย่างน้อยอาจจะใช้งวงฟาดเบาเล็กน้อยอะไรประมาณแบบนี้นะฮะ
เออ โอ้ น่ารัก หยอกล้อกันเบา
หยอกล้อเบาๆนะฮะ
ๆ อ่า ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังคงต้องป้องกันตัวเองเนาะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวด้วยแล้วกัน
ครับ
ช่วงนี้ช้างก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ
อ่า ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ